ให้เวลาให้ผมเตรียมตัวห้านาที
ได้ได้สิบสิบโมงสิบสองเจอผมแน่นอน
ได้ขอบคุณมากครับขอบ ครับผมผมจะรอครับผมไม่ต้องขอบคุณมากครับ
ครับผม เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ
แล้วนิ้วไปโดนอะไรมา
ก็
ขับเครื่องบินบ่อยป่ะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
โต๊ะหนีบโต๊ะหนีบโต๊ะ
อ๋อ ไม่ใช่เครื่องบินสั่นเสรินเลยนะ
โอ้โหถ้าลูกสั่นเดี๋ยวสั่นขนาดนี้อันตรายครับขอบคุณพี่ก้องครับผมขอบคุณครับผมครับ
ลาแล้วครับผมลาแล้วครับลาแล้วครับลาแล้วครับ
โอ้โหมานิ้วแปลงอย่างนี้เลย นี่เขา ได้ภาพลักษณ์และความหน้าตาดีหล่อช่วยไว้นี่เพราะว่าท่านี้เนี่ยคนทำแล้วต้องหล่อจริงๆอีกหนึ่งคนครับเนี่ยมาด้วยความรวดเร็วพี่โจ้ดีครับ
อ่ะฮะนี่เอาแล้วเหรอ
เอาแล้วเอาเลยนี่มันสดตลอดเวลา
โอ้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมนี่พี่โจ้มาแล้วเป็นยังไงบ้างวันนี้
โอ้หายเครียด
เอาเอาเอาหายเครียดแปลว่าแปลว่าเครียดมา
สบายแล้ว เครียดตลอดเลยก็เครียดเครียดทุกครั้งและโดยเฉพาะครั้งนี้มันแบบว่า มันสดอ่ะมันมีความแบบว่าตื่นเต้นเข้ามา แล้วมันก็มีมันมี มันก็มีทั้ง เราก็บางจะบทมุกกันเหมือนกันบางบางทีร้อง
เพราะมันนี่มันคือซีซั่นที่สามแล้วก็จะทำนู่นทำนี่อะไรอย่างนี้
ใช่เพราะว่า เกิดเป็นนักร้องคนหนึ่งเนี่ยมันก็ร้องได้แนวเดียวอะนักร้องจริงๆร้องอาชีพทั่วไปแต่ว่าทุกคนที่มันจะต้องแบบว่าพยายามเปลี่ยน เปลี่ยนในที่นี้คือเปลี่ยนไปให้ให้ เอาใจแฟนๆให้ได้เห็นหลายๆอย่างหลายๆหลายๆแบบบ้างก็เป็นการคิดการทำงาน คือเครียดมาตลอดทาง แล้วก็เมื่อคืนยังเครียดอยู่เลย
ถึงเมื่อคืนเลยครับถึงเมื่อแบบโอ้โหยัง
ใช่เมื่อคืนยังแบบว่าบางทีขึ้นเวทีกันตื่นเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันยังมีผิดผิดพลาดพลาดพลาดเยอะแยะ
อันนี้คิดอันนี้พูดถึงเป็นภาพรวมทั้งหมดเลยหรือว่าเป็นเครียดทั้งแบบเพลงรวมของตัวเองหรือว่า
โอ้เพลงรวมนี่เครียดที่สุดเลยนะฮะ คือให้ผมมาร้องเพลงแบบแนวนี้ที่ผมยากมาก
ตรงกลางด้วยนะยืนตรงกลางด้วยนะยืนแบบเอ้ย
โอ้โหแล้วถึงจะไม่กี่ท่อนแต่ว่าชิบหายละ
ชิปไม่อยู่นะครับผมชิปไม่อยู่
ปากอยู่ที่ไม้ ใจไปอยู่ที่ตีน
เราไม่แต่ว่ามีนี่ไงมีทีมงานคุณภาพนี่ทีมงาน
ทีมงานคุณภาพเข้ามาช่วย
อ่าทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองเลย
แล้วคือใช่แล้วเราก็อุตส่าห์ เก็บงำไว้ไม่ให้สี่คนรู้ ในใจเป็นความลับไม่มีใครรู้เลยว่าสองสองคนปีหนึ่งปีสองจะมา
เป็นความลับไว้อย่างเงี้ย
ใจก็แบบเอ๊ะทำถูกป่ะวะเนี่ย แล้วถ้าเกิดมันปีแตกขึ้นมาแบบว่าแล้วเดี๋ยวจะต้องร้องต่อคือมันสมองมันคิดไปทุกอย่างครับตอนนั้นคือเป็นห่วงน้องคือ คือคือไปร้องแทนได้ผมเองขึ้นไปร้องแล้วอะไรเงี้ย
แต่มันเป็นภาพที่แบบประมาณว่าเฮ้ยออกมาโอ้ย
ดีใจอยากอยากอยากทำอย่างนี้ตั้งนานแล้วอยากอยากรวมรวมรวมเข้ามาได้เจอกันแบบพี่มาให้กำลังใจ
อบอุ่นน่ะ นะครับ
พี่ๆเพราะพี่ๆช่วยเชียร์อยู่ตลอดเวลาครับผม
อ่ะแล้วแล้วตอนนี้คนที่เป็นกำลังใจที่ส่งผลไปถึงสี่คน
อืม
ที่เขาร้องออกมาในวันนี้อยากจะบอกอะไรครับทั้งสี่คนเลยอันนี้บอกรวมๆ
ครับผม เออก็บอกว่าทำดีมากครับเมื่อคืนเฮียยังใจหายอยู่เลยว่าแต่ละคนจะออกมาเป็นยังไง แต่เมื่อ เมื่อเราย้อนกลับไปถึงเพลงเพลงนั้นจริงๆแล้วก็ร้องสื่อมันออกมาแบบว่าในในฟีลลิ่งของเราจริงๆจริงๆมันก็ แค่นี้เอง ฉากเวทีหรืออะไรที่ทำให้เราตกใจเรา มันมันไม่มีอะไรเลยบางทีเขากลัวนะเขาไม่เคยขึ้นมาก่อนเขาขึ้นมายืนบนเวทีที่แบบแสงสีเสียงตะการตามีนู่นมีนี่
อ่าใช่ฮะ
จนแบบว่าอยู่กับตัวเอง ร้องออกมาให้เต็มที่ร้องให้ให้คนฟังเราคือนักร้อง อย่าไปสนใจเรื่องอื่นๆออกมาให้เต็มที่กับเนื้อหาที่เราจะพูดถึง
แล้วทั้งสี่คนก็ทำได้ออกมาแบบเต็มที่จริงๆ
ครับผมเฟี้ยวฟ้าวครับ
วันนี้แบบโอ้โหประทับใจมากนะครับอ้าวทีมพี่โจ้เนี่ยผมว่า <coughs> มีความชัดเจนในสี่คนที่เรารู้กันมาตรงนี้นะแล้วคราวนี้พูดไปถึงอีกหนึ่งโค้ชที่เขาวันนี้มาโชว์พร้อมกับเรา
โอ้ดีมาก
โค้ชแตม
คุณสแตมวันนี้วันนี้โชว์ดีมากผมชอบมากเลยนะครับผม
มีมีชอบเป็นพิเศษไหมครับมีที่แบบ
ชอบเป็นพิเศษก็คือจริงๆก็ชอบชอบ ชอบ image ชอบชาติ ชอบแบบ จริงชอบทุกคนนะมัน
แต่มัน
ที่เราที่เราพูดไปตอนนั้นที่เราได้เห็นโชว์แล้วมันแบบตื่นเต้นแบบตะการตาแล้วก็
อาจจะ
ตกตะลึงพึงเพลิดไปกับ
คือมันก็มาในในสไตล์ที่ชัดเจนของแต่ละคนอ่าแต่ว่าที่พี่โจชอบปึ๊บ
อ่า
image ขึ้นมาเพราะอะไรเออต้องมีเหตุผลอ่า
ชอบ image ก็มีเรื่องราวมีเรื่องราวของโชว์ที่ ที่เนื้อหาพูดถึงรูปลักษณ์สาวอะไรอย่างเงี้ยคือเปลี่ยนแปลงตัวเองคือมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย มันดูมีความหมายและโชว์เดินออกมาปุ๊บควันกระจายมาฟลุปชุดหลุดกลับมาเป็นคนเดิมซึ่งเป็นคนที่ทุกคนรัก น่ารักมากๆและของชาติก็ดีในโชว์ที่ที่มันมีความหมายที่มัน มันกินใจมันลึกซึ้งและแบบภาพสวย ดีมากอะครับโชว์ไทยโชว์สแตม
แต่ของทีม ทีมพี่โจก็สถานนะครับ สั่นสถานนี่ผม
สถานเนี่ยโห
ดูในเว็บกระทู้อันนึงขึ้นสถานสถานสถานทุกคนสถานหมดเลย
คือหนักเหนื่อยพี่โจแล้วครับต่อไปนี้พี่โจอาจจะต้องร้องอะท่า
เมื่อกี้เราจะอยากลองให้พี่ก้องลองร้องดูพี่ก้องบอกโอ้ไม่เป็นไรให้เป็นทางเขาดีกว่าขอให้เป็นทางเขาดีกว่า
คือมันก็เป็นลูกที่มันหลุดออกมาจากนอกเหนือจากการซ้อมอ่ะ คือตอนซ้อมมันก็ไม่ได้เป็นอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วขึ้นเวทีบางทีเราเราเข้าใจนะขึ้นเวทีมันมูดมันมายังไงมันก็ไปมันระเบิดออกไปทันที เหมือนเขาจะดีไซน์เอาไว้แต่บางทีมันหลุดออกไปโดยที่ไอ้ดอกสถานนั้นมันมัน มันไม่ได้ขนาดนั้นอะตอนแรกๆ